เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะมาสาธิตวิธีการจุดเตาชีวมวล นะครับ โดยวิธีการจุดบนนะครับ ตัวที่ใช้สาธิตนะครับ จะเป็นขนาด 3XL นะครับ เวอร์ชัน 6.4.0 นะครับ จะลัดขั้นตอนนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้คลิปไม่ยาวมาก ก็อันนี้ผมใส่ฟืนรอไว้แล้วนะครับ การจุดบนก็คือเราจะใส่ฟืน เข้าไปในเตาก่อนจนเกือบเต็มนะครับ แล้วก็จุดส่วนบนสุดของฟืน นะครับ ฟืนที่ใส่ไปนี้นะครับ ก็จะมี2ขนาดนะครับ ด้านล่างเลยติดตะแกรงเนี่ย ก็จะเป็นขนาดใหญ่ ผมวางในแนวตั้งแบบนี้นะครับ เพราะจะได้เรียงได้แน่นมากขึ้น แล้วก็หาชิ้นเล็กๆเนี่ยแทรกให้เต็ม นะครับ ไม่ต้องกลัวตะแกรงทึบครับ เพราะว่า เตารุ่นนี้ตะแกรงจะมี โครงรับอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นตะแกรง2ชั้น เพราะฉะนั้นวางยังไงก็ไม่ทึบครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นเล็กก็คือใช้ชิ้นใหญ่แหละผ่า เพราะว่าไม่มีชิ้นเล็กกว่านี้แล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้ชิ้นใหญ่มาผ่าเอา นะครับ เรียงมาจนถึงระดับ เสมอกับรูแก๊สด้านบนนะครับ รูแก๊สด้านบนรูแถวล่างสุดนะครับ แถวล่างสุด ก็คือเหลือพื้นที่ไว้สำหรับจุดด้านบนนะครับ ไว้จุดเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับ นิดนึงนะครับ ประมาณเรียกว่าประมาณ1 ใน 5นะครับ ครับ เดี๋ยวจะเริ่มจุดแล้วนะครับ รอดูเลยครับ เชื้อไฟที่จุดเริ่มต้นนะครับเชื้อไฟที่จุดเริ่มต้น ผมใช้หนังสือพิมพ์นะครับ ชุบกับน้ำมันพืชเก่า นะครับ แล้วก็ใช้ แก๊สจุดก่อนเลยครับ ไฟแช็กแก๊ส ผมใช้ไฟแช็กแก๊สอันใหญ่นะครับ เนี่ย แบบนี้ครับ จุดสะดวกดีครับ ใช้งานสะดวกดี นะครับ แล้วก็ใช้เศษไม้เชื้อไฟเล็กๆนะครับ เล็กๆไม้ผุๆนิดนึงเก่าๆอะไรจะได้ติดไฟดีนะครับ หรือถ้าไม่เก่าก็ต้องเขาเรียกไม้สะเก็ดไฟเนาะ ไม้เชื้อไฟไม้สะเก็ดไฟ นะครับ วางเป็นเส้าวางแบบเฉียงๆนะครับพาดกับก้อนกระดาษเมื่อสักครู่นี้ครับ เขาจะได้ติดง่ายอย่าไปวางทับแบนๆนะครับเดี๋ยวทำให้ จะติดยากแล้วก็จะดับ การจุดด้วยวิธีนี้นะครับ ควันจะน้อยมากนะครับ แล้วก็ได้เปลวไฟที่นุ่มนวลสม่ำเสมอ ตลอดการใช้งานนะครับ ถ้าเราใช้ไฟไม่มากเนี่ยนะครับ อันนี้เต็มเตาเนี่ย ถ้าใช้ไฟกลางก็จะได้ประมาณ 30-40 นาที แต่ถ้าเราใช้ไฟไม่มากเนี่ย เราจะใส่เชื้อเพลิงไปก่อนสักครึ่งเตาก็ได้ครับ แล้วจุดที่ครึ่งเตา ก็คือยังจุดบนอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเชื้อเพลิงที่ใส่ไว้ช่วงแรกเนี่ยน้อยลงนะครับ น้อยลง นะครับ แล้ววิธีนี้นะครับผมอธิบายไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการใช้ไฟให้นานขึ้นเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนี่ย ก็คือพอยุบไปนิดนึงก็เติม ยุบไปนิดนึงก็เติมนะครับ เราอย่าไปปล่อยให้จนเหลือเกือบหมดแล้วเติมนะครับ เติมเรื่อยๆนะครับ เติมเรื่อยๆจะดีกว่า ถ้าเราอยู่กับเตาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะทำให้การเผาไหม้นะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นะครับ ทีนี้ก็รอให้เชื้อไฟติดดีนะครับก็ใช้ได้ นะครับใช้ได้เลยนะครับ รอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เชื้อไฟที่จุดไปด้านบนนะครับเริ่มลุกติดแล้วนะครับลุกติดแล้ว นะครับจะสังเกตเห็นว่าควันจะน้อยมากนะครับควันจะน้อยกว่าวิธีการจุดล่างนะครับแล้วก็ ความแรงของเปลวไฟความสูงของเปลวไฟเนี่ยจะน้อยกว่า นะครับคือมีความนุ่มนวลมากกว่านั่นเองนะครับมีความนุ่มนวลมากกว่า นะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวถ้า ตัวเชื้อเพลิงนี่เริ่มไหม้นะครับเริ่มไหม้ลุกติดดีเนี่ยนะครับเราก็ ส่วนที่เขาแบบโยงๆอยู่เกินจากเตาบ้างอะไรบ้างก็เขี่ยลงไปในเตาให้หมดนะครับ จัดระเบียบให้เขาดีขึ้นให้เขาสม่ำเสมอมากขึ้นเพื่อที่จะได้ใช้ไฟได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่นานนะครับ ไม่นาน นะครับ แล้วก็เมื่อเชื้อไฟจะวอดก็เติมอีกสัก 2-3 ครั้งนะครับเพราะว่า ป้องกันเผื่อว่าเขาเพราะว่าฟืนข้างล่างจะชิ้นใหญ่นิดนึง เผื่อเขาจะติดไม่ดีนะครับ เขาจะติดได้ไม่ดีนะครับก็เติมไปอีกนะครับเติมด้านบนเอา ชิ้นใหญ่กว่าอีกนิดนึงเติมด้านบนนะครับ เติมไว้นะครับ กันเชื้อไฟไม่พอจุดนะครับไม่พอจุดไฟฟืนในเตานะครับ ก็จะแกว่งนิดนึงนะครับเพราะว่าพอดีผมถือโทรศัพท์เองถ่ายเอง นะครับ ก็ตอนนี้ติดแล้วนะครับแต่ว่าการเผาไหม้ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับเริ่มมีแก๊สออกมาจากรูด้านข้างบ้างแล้วนะครับคือถ้าจะใช้ไฟก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังหรี่ไฟไม่ได้นะครับต้องรอให้การเผาไหม้ด้านบนเนี่ยสมบูรณ์เต็มที่มากกว่านี้นะครับ เพราะถ้าหรี่ตอนนี้เดี๋ยวก็คืออาจจะดับหรือว่าเป็นควันได้นะครับ แต่ใช้ได้เลยแต่อีกสักแป๊บเดียวก็ไม่เกิน 2-3 นาทีครับก็จะหรี่ได้ละ จะสังเกตเห็นว่าการจุดเตาแบบนี้เนี่ยนะครับเปลวไฟจะสั้นแล้วก็นุ่มนวลน่าใช้มากนะครับ เหมาะกับ การทำกับข้าว นะครับทำอาหารที่ใช้เวลาระยะนานประมาณสัก 30-40 นาทีนะครับ ก่อนที่จะจุดเตาเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมนะครับเพราะว่าเตาฟืนก็ไม่เหมือนเตาแก๊สเนาะเราไม่สามารถไม่ปิดเราไม่สามารถที่จะปิดปิดเปิดเปิดได้ นะครับเราทำได้ดีสุดก็คือแค่หรี่ไว้นะครับแต่คือหรี่ก็ยังต้องเสียพลังงานไปอยู่ดีนะครับก็คือเราควรที่จะเตรียม อาหารเนี่ยเตรียมพร้อมไว้ก่อนเตรียมพร้อมไว้ให้เรียบร้อยนะครับหั่นผักหั่นอะไรทุบกระเทียมสับหมูอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จุดไฟแล้วก็มาค่อยมาปรุงรวดเดียวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงจะทอดไข่นะครับจะทอดไข่ ก็ตอนนี้ติดดีแล้วครับไฟเริ่มแรงขึ้นนะครับแต่ก็จะไม่สูงมากสังเกตดูว่ากระทะนี้แค่กระทะ32เซนนะครับ กระทะ32เซนแต่ว่าเปลวไฟก็ไม่ได้เลยขอบกระทะมากนะครับ ถ้าจะหรี่ก็หรี่ได้แล้วครับ หรี่ก็คือ เนี่ยบานพับตัวนี้ครับปิดเข้าไปนะครับเหลือไว้สักนิดนึง นะครับเหลือไว้สักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ลุงเจียวไข่ใส่ไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อติดกระทะ อันนี้เป็นกระทะสำรองเพราะว่ากระทะใบจริงลุงทำทะลุไว้ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย กระทะสำรองใบเขาจะเล็กนิดนึงแล้วก็ปกติใบนี้จะไม่ค่อยได้ใช้ทอดนะครับมันเลยแบบ เวลามาใช้ก็จะติดนิดนึงเพราะปกติใบนี้ก็ใช้ต้มใช้ ต้มไข่นะใช้ต้มไข่ใช้ ต้มกับข้าวหมา นะครับ เพราะถ้าใบทอดเนี่ยใบทอดลุงจะใช้ทอดอย่างเดียวไม่ใช้ผัดไม่ใช้ต้ม เพราะว่าอย่างนั้นนะคือเขาจะไม่ติดกระทะนะครับ กระทะจะแยกกันนะครับกระทะทอดก็คือทอดใช้ทอดอย่างเดียวเลย ไม่เอาไปใช้คือไม่ให้โดนน้ำนะครับไม่ให้โดนน้ำ หมายถึงว่าไม่เอาไปทำประเภทแบบผัด แกงต้ม เพราะว่าถ้ากระทะที่เอามาผัดแกงต้มแล้วเนี่ยเวลาเอากลับมาทอดเนี่ยเขาจะติดกระทะ นะครับทอดก็คือทอดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า ก็คือโดนน้ำแค่ตอนล้าง ทำความสะอาด นะครับ ลุงตีไข่ไม่เข้ากัน นะครับตอนนี้เป็นไข่สองสีอยู่ขาวๆเหลืองๆ นะครับ นะครับเรียบร้อยครับไฟโอเคเลยครับตอนนี้หรี่แล้วนะครับหรี่แล้วไฟก็เบาลงนะครับเบาลงนุ่มนวลนะครับอย่างนี้ครับก็คือใช้ไปเลยนะครับใช้ไปเลยเนี่ย จนกว่าฟืนในเตาจะหมดเนี่ยนะครับประมาณ 40-50 นาทีนะครับ 3-4 เมนูเนี่ยได้สบายๆนะครับ ถ้าจะต้มตุ๋นก็คือพอน้ำเดือดดีปุ๊บเราก็หรี่แบบเบาสุดๆไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะใช้ไฟต่อเนื่องให้ยาวนานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง นะครับก็ พอยุบไปสัก1 ใน 3นะครับก็เติมนะครับเติมฟืน นะครับครับสวัสดีครับ